กราบสวัสดีทุกทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลมค่ะ เป็นการพยากรณ์สำหรับวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะวันทานังครูบาจาริยัง อาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ อาจารย์บีซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาอ่านให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลม ทีละใบทีละใบเลยนะคะ สำหรับใบแรกค่ะ โอ้โห หนุมานกับนางเบญจกาย อือหือท่านผู้ชมคะสังเกตนะไพ่ใบนี้เป็นสีชมพูเห็นไหมคะ สีแห่งความรัก ดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาของ ชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะ ความรักกำลังถาโถมใส่คุณ เห็นไหมคะ โอ้โห นะทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยให้คุณมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุขอย่างสม่ำเสมอนะ เพราะเวลาเรามีความสุข มีความอิ่มเอมใจ มีความเบิกบานใจความถี่ในร่างกายของเราเนี่ย เขาจะลอยไปในที่สูงค่ะนะ และในที่สูงเนี่ยเขาจะมีพลังงานความสำเร็จ พลังงานความมั่งคั่ง พลังงานความร่ำรวยเนี่ยเขาลอยอยู่ คุณเองก็สามารถไปจับคู่กับพลังงานดีๆเลิศๆเหล่านั้นได้นะคะ ท่านผู้ชม เห็นไหม โอ้โห ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อนะ ว่าไพ่บอกอะไร อื้อหือ พลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียวค่ะ พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร เห็นไหมคะ โอ้โห เขาบอกเลยนะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมช่วงนี้นะ คุณอย่าช้า คุณอย่ารอ นะคุณมีช่องทางใดก็ตามในการสร้างรายได้ใหม่ๆเนี่ยให้เริ่มเลย นะคะเริ่มลงมือทำเลยคุณอาจจะหาโอกาสนะคะนำตัวเองเข้าไปพูดคุยกับโค้ชคุยกับครูครูบาอาจารย์หรือเข้าไปทางช่อง YouTube นะคะไปเลือกดูเลยว่าคุณมีความสนอกสนใจใน การสรรสร้างช่องทางที่สร้างรายได้ให้กับคุณเนี่ยช่องทางไหน นะในนี้บอกเลยว่าตัวคุณเองมีไอเดียในการที่จะเปิดช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับในด้านของการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะแต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายความว่าเงินทองคุณขาดไหมขาดมือนะจ๊ะแต่หมายความว่ามีไอเดียที่กำลังจะ หาช่องทางเพิ่มในการสรรสร้างรายได้นะคะนะดังนั้นเนี่ยลองเข้าไปทางช่อง YouTube ดูนะคะไป search ดูมีโค้ชมีครูรุมีครูบาอาจารย์เยอะแยะมากมายนะคะมาแนะนำเกี่ยวกับในด้านของการสร้างรายได้ในช่องทางต่างๆคุณเปิดเข้าไปรับชมค่ะนะเผื่อว่าจะถูกจริตกับคุณนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลม ต่อมานะคะ สำหรับโอ้โหใบนี้ดีมากท่านผู้ชมนะคะเทพธิดาแมงป่องนะโอ้ไพ่สวยงามมากเลยนะเขาบอกว่าเครือญาติคุณแม่นะคุณแม่เครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะคะกัลยาณมิตรโอ้โหช่วงนี้เนี่ยเข้ามา ผลักดันสนับสนุนคุณนะคะคอยเป็นหูเป็นตาให้กับคุณคุณทำเรื่องราวอะไรสิ่งใดตอนนี้ปลอดภัยนะคะมีคนคอยให้การอุปถัมภ์คอยจดจ้องคอยดูคุณอยู่เห็นไหมคะดีรสมากๆแล้วเขาเข้ามาดีเพราะว่าสังเกตดูนะเทพธิดาแมงป่องเนี่ยเขาใส่เขาใส่ชุดสีขาวบริสุทธิ์เห็นไหมคะชาวลัคนาราศีเมถุนต่อมานะคะท่านผู้ชมมาอาจารย์บีฟซีใครใจจะเลือกไพ่ออกมาอีกนะคะมาดูซิว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านอาจารย์พรหมญาณบอกอะไรโอ้โหนี่ องค์เทพเทวฤาษีเขาบอกเลยนะเนี่ยว่าอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ปลอดภัย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ เดินทางไปเหนือล่องใต้ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศปลอดภัยเห็นไหมคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเกราะแก้วเนี่ยทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะฮะเกณฑ์เดินทางไปยังต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะคะการเดินทางประสบความสำเร็จ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมมารับชมกันต่อนะว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เขาจะบอกอะไร โอ้โหได้องค์เทพท้าวทัตตรส เนี่ยหยิบจับธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้นะคะประสบความสำเร็จจับแล้วได้เงินได้ทองเห็นไหมโอ้โหดีเลิศมากอันนี้องค์เท้าทัตตรสนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ยคุณมีไอเดียเลิศๆมีไอเดียดีๆนะคะรีบขีดเขียนลงไปในกระดาษเลยนะ นะคะแล้วนั่งคิดนั่งวิเคราะห์ เรียบเรียงให้ดีค่ะ สรรสร้างขึ้นมาเลยนะคะตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อสิบหรือข้อที่ร้อยก็ได้เขียนขึ้นมาเลยนะศึกษาค้นคว้าหาความรู้ จากโค้ชครูครูบาอาจารย์เพื่อเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถของคุณ แล้วมาสรรสร้างสิ่งที่คุณมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมนะต่อมาค่ะ โอ้โหองค์พระพิฆเนศ ปางราชาโชค ไพ่ใบนี้นะเขาบอกว่า ตัวชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยมีโชคลาภ นะคะ บุญภาวาสนาส่งหยิบจับสิ่งใดก็สำเร็จ มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร นั่นหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองต้องนำตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ตโซน นำตัวเองเนี่ยเข้าไปพบกับโค้ชครูครูบาอาจารย์นำตัวเองออกสังคมนั่นเอง นะนำตัวเองไปอยู่ท่องโซเชียลมีเดียก็ได้ นะคะไปพบเพื่อนใหม่ๆก็ได้ทั้ง ออฟไลน์และออนไลน์ นะคะโอ้โหดีมากเลยนะไพ่ใบนี้ไม่มีสะดุด นะคะไม่มีสะดุดถึงแม้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่งปัญหาตำแหน่งอุปสรรคนะคะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่สะดุด มีเหมือนเหมือนจะหกล้มอย่างเงี้ยก็มีคนคอยคอยรับคุณนะคะโอ้โหดีเลิศมาก ต่อมาค่ะ รับชมกันต่อนะคะชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมโอ้โห คุณพระช่วยอยู่ใกล้กันเลยทีเดียวเห็นไหมคะ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคกับพระแม่ลักษมี โอ้โหดวง ดวงดีมากนะคะหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลกำลังถาโถมใส่ตัวคุณแล้วชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลม นะและโดยเฉพาะท่านที่แต่งงานแล้วนะคะคู่ชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นภรรยาสามีคนพิเศษของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือคุณยังไม่ได้แต่งงานการอยู่มานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งก็ตามนะฮะเขาเข้ามาผลักดันเข้ามาสนับสนุนชีวิตคุณ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลชีวิตอยู่ในช่วงขาขึ้นโอ้โห ดีเลิศมาก นะคะนะดวงดีนะเนี่ยชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลม ต่อมาค่ะ ไหนดูสิไพ่ใบนี้บอกอะไรนะคะ องค์เทพบุตรยุติธรรมนะคะใบนี้เขามาเตือนเกี่ยวในด้านของสุขภาพพลานามัยเช่นการท้องอืดท้องเฟ้อท้อง ท่านที่ชอบทานแป้งอ่ะ นะทานเนื้อสัตว์ต้องระวังนะคะให้ให้เพิ่มในเรื่องของ ผักผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆพักผ่อนมากๆนะคะนะให้มันออกกำลังกายเวลาทานเสร็จแล้วเนี่ยอย่าอย่าไปนั่งจุ่มปุ๊บอยู่กับที่นะคะให้เดินบริหารเบาๆนะคะ ให้ลำไส้ได้ทำงานนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ก็ให้ควบคุมในด้านของอาหาร งดรับประทานอาหารเผ็ดทานอาหารจืดๆพอทานแล้วก็รีบดื่มน้ำตามนะคะนะบางท่านเนี่ยไม่ยอมดื่มน้ำเนาะโอ้โหดูสิ มาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมต่อ นะ อ๋อพูดถึงเรื่องการดื่มน้ำท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาท่านผู้ชมเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามนะคะให้คอยพกน้ำเนี่ยเป็นลิตรลิตรไปเลยนะคอยจิบอยู่ตลอดเวลาค่ะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการปรับอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลานะคะช่วงนี้อากาศร้อนอันตรายเวลาอยู่ด้านนอกนะคะนอกนอกเคหสถานนะพกน้ำถือน้ำไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ โอ้โหพระรามแผลงสอนนี่บ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวย นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านคุณอยู่สถานประกอบการของคุณ คุณต้องดูแลบ้านเคหสถานของคุณเนี่ยให้มีฮวงจุ้ยที่สวยงามสะอาดนะคะขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องอย่าสะสมเอาไว้นะคะจำหน่ายใจแจกเก็บเฉพาะสิ่งที่เป็นของมีคุณค่าทางจิตใจของเราอ่ะให้เก็บเอาไว้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขากีดขวางการเดินทางของการเงินนะคะนะหากต้องการหรือมีแรงปรารถนาให้มีเงินล้านเงินหลายๆล้านเข้าบ้านมีเงินไม่เงินทองไม่ขาดมืออ่ะนะ ทำฮวงจุ้ยที่บ้านของตัวเองอ่ะให้สวย นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห จัดบ้านดีๆจัดบ้านโล่งๆเนี่ยจะได้มีพื้นที่ให้เงินเนี่ยเขาวิ่งเข้าบ้านนะคะท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะ อุ้ยนี่ แล้วดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมเนี่ย ได้ไพ่ องค์พระ องค์พระพิฆเนศปางราชาโชคและยังได้องค์พระแม่ลักษมีมาคู่กันแบบนี้ ท่าทางจะเงินเข้าบ้านหลายล้านนะคะ <laughs> นะ ดังนั้นรีบจัดฮวงจุ้ยให้ดีนะคะท่านผู้ชมนะคะ ต่อมาค่ะ มารับชมกันต่อไพ่บอกอะไรอีกนะคะ โอ้โหพญาสุครีพ พญาสุครีพนี่นะคะไพ่ใบนี้อาจารย์เบชอบมากเลยอะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งดีด้วยเขาบอกว่า หน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ช่วงนี้นะกิจการธุรกิจการงานของคุณไม่ว่าจะเป็นธุรกิจออนไลน์ธุรกิจออฟไลน์ธุรกิจการเกษตรธุรกิจทุกชนิดบนโลกใบนี้ที่ชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมชาวชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมกำลังจับอยู่เนี่ย ธุรกิจของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ นะค้าขายดิบค้าขายดี นะคะเห็นไหมและช่วงนี้ตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความสนจิตสนใจ ทั้งตัวเองทั้งองค์กรทั้งธุรกิจกิจการงานมากเป็นพิเศษ นะคะเลิศความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลกำลังถาโถมใส่ตัวคุณแล้วนะคะชาวลัคนาราศีเมถุน ต่อมาค่ะ อืม องค์ท้าววิรูปักษ์ ใบนี้เป็นไพ่ที่มาเตือนค่ะ นะในเมื่อดวงดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโชคลาภ หรือเรื่องอื่นๆทั้งสามร้อยหกสิบองศาในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้เตือนมาค่ะ ไม่ให้ประมาท นะนะดีเลิศต่อมาค่ะมารับชมกันสิว่าไพ่ใบที่สิบสองเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลม โอ้กอดได้พระนางสีดา นะพระแม่สีดานี่ก็มาเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยนะคะ เป็นผู้ที่ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงฉลาดไหวพริบดี นะทำสิ่งใดก็ตามช่วงนี้เนี่ย เป็นจังหวะเป็นโอกาสทั้งเวลามันเหมาะสมมากเลยกับคุณ นะไพ่ใบนี้จึงบอกว่าให้ตัวคุณเองมีความมั่นจิตมั่นใจ และพุ่งไปข้างหน้า นะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีอย่างสม่ำเสมอค่ะ มีโอกาสก็ไปเสริมสร้างเสริมบุญเสริมบารมีให้กับตัวเองนะคะ อยู่กับเนื้ออยู่กับตัวลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะโอ้โหชีวิตดีดีชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลม มาค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ทาโร่ออกมาอีกสามใบนะคะ มารับชมกันว่าไพ่ต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวจะเลือกมาสามใบ โอ้โห ได้แล้วนะคะ โอ้ Knight of Pentacles นะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีความละเอียด มีความระมัดระวัง มีความถี่ถ้วน นะคะ กำลังวิเคราะห์พิเคราะห์กำลังสังเคราะห์ เรื่องราวต่างๆในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องการเงิน นะคะ มีความระมัดระวังเรื่องการเงินมาก กำลังตัดสินใจ สรรสร้างและลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ และสิ่งนั้นตัวคุณทำแน่ๆ คุณไม่คุณไม่ยอมที่จะไม่ทำอ่ะ คุณต้องทำสิ่งนั้นแน่ๆ เดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจเลือกไพ่ออกมาอีกสามใบนะว่า คุณทำแล้วเนี่ย สำเร็จไหมนะคะ โอ้โห ทำถ้าหยิบจับออกมาแล้วเนี่ยสำเร็จไหมนะคะ ให้ไพ่ตอบนะ อือหือ โอ้ Queen of Wands นะ ไพ่ใบนี้ตัวคุณมีเกณฑ์การลงมือทำสรรสร้างลงมือทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จ ประสบการณ์เยอะ ช่างสังเกตเห็นไหมคะ โอ้โห และดวงชะตามันเป็นช่วงจังหวะชีวิตเลยในช่วงนี้ที่คุณจะต้องลงมือทำสิ่งนั้น และเกณฑ์ความสำเร็จมันวิ่งถาโถมใส่ตัวคุณ Nine of Swords อย่าไปคิดเยอะ อย่าไป ผัดวันประกันพรุ่ง ให้ลงมือทำในทันที โอ้โห ทำแล้วสำเร็จเห็นไหมไพ่แนะนำมันดีมากๆ ชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวธาตุลมนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนชาวธาตุลมจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ โดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรีย ฟินแลนด์ นิวซีแลนด์ อินเดีย รัสเซีย จีน ฮ่องกง Korea ลาวส์ กัมพูชา เวียดนาม พี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย และพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใด ก็ไม่เคยลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ